พี่ๆหลายคนเคยคิดบ้างไหมครับ ถ้าเกิดเราอยากได้จุดซื้อในราคาต่ำและจุดขายในราคาสูงอย่างเงี้ยครับ พี่ๆจะใช้ฟังก์ชันไหนดี และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคหนึ่งนะครับ กับตัว indicator หรือฟังก์ชัน Bollinger Bands นะครับ ในการหาจุดซื้อราคาต่ำและจุดขายราคาสูงนั่นเองนะครับ จากเนื้อหาของคลิปที่แล้วเลยครับ ที่ในส่วนของฟังก์ชัน Bollinger Bands นะครับ ที่เราสอนในส่วนของส่วนประกอบของเขา แต่ละเส้นของเขาครับ มีที่มาอย่างไร ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสอนในการหาจุดซื้อจุดขายกันนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เทคนิคการหาจุดซื้อจุดขายด้วยตัว Indicator Bollinger Bands นั่นเองนะครับ ตัว Indicator นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่พี่นักลงทุนหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยใช้งานนะครับ จากคลิปที่แล้วอะครับ ที่ผมอะครับได้สอนในส่วนของส่วนประกอบนะครับ ที่มาของเขาแล้วก็ที่มาของเส้นของเขานั่นเองนะครับ ว่าเทคนิคในการดูเราดูอย่างไร เราจะหาจุดยังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเน้นนะครับกับในส่วนของจุดซื้อจุดขายกันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาในส่วนของจุดซื้อจุดขายอะครับ ผมก็อยากมาทวนนะครับกับในส่วนของส่วนประกอบของตัว indicator นี้กันก่อนนะครับ ตัว indicator Bollinger Band ของเขาอะครับ มีถ้าเกิดมีส่วนประกอบสำคัญนะครับ เขาจะมีอยู่ สาม เส้นนั่นเอง เริ่มจากเส้นบนนะครับ หรือตัว upper line เส้นกลางนะครับ แล้วก็เส้นล่าง lower line นั่นเองนะครับ เรามาทวนกันสักนิดนึงนะครับ กับส่วนประกอบของเขาอะครับ ตัวเส้นบนหรือ upper line ของเขาอะครับ เขามีหน้าที่อะไรกันบ้างฮะ เริ่มแรกเลยครับ เขาสามารถดูเป็นลักษณะของแนวต้านได้ เช่นง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดราคาของเขาอะครับ มันไม่สามารถทะลุนี้ได้ เขาก็มีโอกาสที่จะย่อใช่ไหมฮะ ไปที่เส้นกลางฮะ เส้นกลางเนี่ยครับจะพิเศษนิดนึงครับ คือเขาสามารถดูทั้งแนวรับและแนวต้านได้นั่นเอง ดูยังไงอะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงเทรนขาขึ้นนะครับ หรือราคาของเขาอะครับ อยู่บนเส้นเขียวหรือเส้นเหลืองนะตรงนี้ครับ พี่ๆก็สามารถบอกลักษณะของเทรนขาขึ้นได้ หรือดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดราคาของเขามันไม่ได้หลุดตรงเส้นสีเหลืองตรงนี้ครับ เขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ในลักษณะของแนวต้านครับ ถ้าเกิดราคาของเขาอะครับ อยู่ในช่วงเส้นสีเหลืองกับเส้นสีแดงนี้ครับ หรืออยู่ในช่วงข้างล่างเนี่ยครับ ถ้าเกิดราคาของเขามันไม่สามารถทะลุเส้นสีเหลืองได้อะครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือเส้นล่างฮะ เส้นล่างเนี่ยครับ เราก็สามารถทำหน้าที่ในการดูแนวรับด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ตัว Indicator Bollinger Band นะครับ หรือตัวเส้นของเขาสามารถดูได้นะครับ คือสภาวะตลาดของช่วงนั้นนั่นเองนะครับว่าสภาวะตลาดของเขาอะครับ อยู่ในช่วงคึกคัก หรือว่าสภาวะตลาดของเขาอยู่ในช่วงนั้นนะครับ อยู่ในช่วงเงียบหรือช่วงไซด์เวย์ของเขาครับ เราดูจากเส้นฮะ คือถ้าเส้นของเขาอะครับ มีลักษณะบีบเข้าหากันนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนช่วงนี้เลยฮะ จะสังเกตเห็นเลยฮะช่วงนี้ของเขาอะครับมีลักษณะที่เริ่มบีบเข้าหากันใช่ไหมฮะการบีบเข้าหากันตรงเนี้ยบอกเขาอะครับว่าเขาอะอยู่ในช่วงอาจจะอยู่ในช่วง sideway หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดราคาของเขาอะครับเริ่มมีการอะไรฮะเริ่มมีการเปิดกว้างฮะเปิดกว้างขึ้นหรือเส้นของเขามีการแยกออกจากกันเมื่อไหร่อะครับตลาดของเขาในช่วงนั้นก็พูดถึงสภาวะที่เกิดการคึกคักเพิ่มมากขึ้นนั่นเองบ่งบอกว่าณจุดเวลานั้นของเขาอะครับมีกำลังซื้อกำลังขายที่เป็นจำนวนมากด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักๆนะครับ หรือส่วนประกอบสำคัญนะครับของตัว indicator นะครับ Bollinger Band นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเรามาพูดกันในส่วนของกลยุทธ์หาจุดซื้อแบบ Breakout นะครับ กลยุทธ์หาจุดซื้อแบบ Breakout อะครับ ถ้าเกิดพี่ๆอะครับได้เรียนจากคลิปที่แล้วผมก็ได้เกริ่นใช่ไหมฮะในส่วนของ Overbought และ Oversold ฮะ Over Oversold เราก็ดูกันไม่ยากเลยฮะ ถ้าเกิดราคาเขาสามารถทะลุเส้นข้างบนได้ ตรงนี้เป็นสัญญาณของ Overbought แต่ถ้าเกิดราคาของเขาครับหลุดเส้นข้างล่าง อันนี้จะเป็นสัญญาณของ Oversold นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดจากเทคนิคนี้ครับเราก็จะมาพูดในส่วนของกลยุทธ์หาจุดซื้อแบบ Breakout นั่นเองนะครับ เริ่มจากจุดซื้อก่อนเลยฮะ เมื่อราคาของเขาครับชนเส้นล่างนะครับหรือตรงแนวรับที่ผมบอกครับ แล้วเกิดการกลับตัวเข้าเกิดการกลับตัวเข้ามาครับ ตรงนี้พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเอง เช่นเดียวกันเลยครับกับกลยุทธ์หาจุดขายแบบ Breakout นะครับ เมื่อราคาของเขาทะลุเส้นบนนะครับ หรือลักษณะของแนวต้านของเขา แล้วเกิดการกลับตัวขึ้นมาครับ ตรงนี้พี่ๆสามารถตีเป็นจุดขายนั่นเองนะครับ เน้นย้ำนิดนึงนะครับสำหรับตัว indicator หรือตัวฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ครับผมเน้นย้ำนิดนึงว่าพี่ๆครับก็ควรที่ใช้ indicator อื่นหรือฟังก์ชันอื่นในการช่วยดูนะครับ ยกตัวอย่างครับตัวฟังก์ชัน ซี ซี ไอ ตัวฟังก์ชัน อาร์ เอส ไอ นะครับหรือตัวฟังก์ชัน โอ ซี ที นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างเลยฮะเริ่มจากช่วงแรกของเขานะครับ ตลาดเขามีการขึ้นแล้วก็ย่อลงมาใช่ไหมฮะย่อลงมาตรงแรกที่เราต้องสังเกตกันครับ คือที่ผมกลมสีเหลืองไว้ตรงนี้เลยฮะราคาของเขาครับมันหลุดเส้นสีเหลืองใช่ไหมฮะที่ผมบอกเลยฮะถ้าเกิดราคาของเขามีการหลุดเส้นสีเหลืองเมื่อไหร่อะครับอันเนี้ยเขาถือว่าตีเป็นสัญญาณของ oversold แล้วนั่นเอง และจุดที่เราจะเข้าซื้อหรือว่ามั่นใจในเข้าซื้อครับเราดูยังไงฮะราคาของเขาครับต้องมีการกลับตัวขึ้นมาฮะและสามารถทะลุเส้นสีเหลืองได้นั่นเอง ตรงนี้พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นะครับ ที่บอกครับถ้าเกิดราคาของเขาหลุดเส้นสีเหลืองเป็นสัญญาของ oversold แล้วใช่ไหมฮะในบางครั้งครับที่เขาหลุดอ่ะแล้วเขาไม่ยังไม่สามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ครับตรงนี้เราก็ยังไม่แนะนำให้ไปจุดเข้าซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดราคาของเขาสามารถทะลุขึ้นมาได้แล้ว ตรงนี้พี่สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับซึ่งจากซึ่งจะสังเกตนะครับว่าหลังจากราคาเขาสามารถเข้าซื้อได้ครับราคาเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อใช่ไหมฮะไปต่อเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดหนึ่งครับที่ราคาของเขามันมีการทะลุขึ้นอีกรอบหนึ่งแหละ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ oversold overbought นั่น ตรงเนี้ยครับก็ต้องเป็นตรงเนี้ยครับก็เป็นส่วนใน ตรงนี้ครับก็เป็นในส่วนของ overbought นั่นเองนะครับ หลังจากเกิด overbought เรียบร้อยอะครับ ราคาเขาอะครับก็ไม่สามารถไปต่อได้ใช่ไหมฮะในบางครั้งครับที่ราคาของเขาอะครับมันยังไม่เรียกว่าอะไรฮะถ้าเกิดราคาเขามีการทะลุขึ้นมาได้ในตรงนี้ครับพี่ๆอาจจะยังไม่จำเป็นที่ต้องขายนะครับ เพราะราคาเขาก็มีโอกาสไปต่อได้ แต่หลังจากที่เขาหลุดเมื่อไหร่อะครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเอง หลังจากขายครับเราจะเก็บเข้าซื้ออีกทีช่วงไหนฮะเราก็สามารถเข้าซื้อช่วงนี้ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าราคาของเขามันมีการหลุดแล้วก็สามารถ rebound กลับเข้ามาได้ตรงนี้ก็มาตีจุดซื้อได้ แล้วก็จุดขายตรงไหนฮะ จุดขายคือตรงนี้นั่นเอง เน้นย้ำนะครับว่าจุดซื้อจุดขายสองตรงนี้ครับจะมีความพิเศษกว่าตรงอื่นนั่นเองก็คือสังเกตจากตัวขนาดของเส้นได้เลยฮะที่ผมบอกครับว่าขนาดของเส้นของเขาว่าบอกถึงว่าตลาดช่วงนั้นเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะจะสังเกตได้ใช่ไหมฮะ ตัวขนาดของเส้นของเขามีขนาดที่แคบลงครับตรงนี้จะบอกว่ามีคนเริ่มซื้อขายอะเริ่มน้อยลงแล้วในบางครั้งอะครับถ้าเกิดมันไม่เป็นตามที่เราคาดการณ์นะครับเราก็สามารถเอาจุดเส้นสีขาวที่ผมบอกครับว่าเขาอะสามารถดูในลักษณะของแนวต้านและแนวรับได้ครับตีเป็นจุดขายได้ด้วยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นล่ะเราจะเข้าซื้ออีกทีตรงไหนฮะช่วงไหนครับช่วงนี้ใช่ไหมฮะเพราะราคาของเขาเริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วสมมติเราเข้าซื้อในช่วงนี้ครับที่เขามี rebound กลับขึ้นมาแต่ถ้าเกิดราคาเขาย่อลงและหลุดต่อครับพี่ๆก็ควรที่จะรีบขายตามสัญญาณด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตามมาเรื่อยๆฮะที่จริงอะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องเข้าซื้อในช่วงนี้เสมอไปนะครับถ้าเกิดเราติดตามกันดีๆครับเราสามารถตีตรงจุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อได้ด้วยนั่นเองเราอาจจะรอสัญญาณที่เขาเริ่มมีการ confirm นะครับว่าเขาเริ่มมีการกลับตัวแล้วสามารถตีเป็นจุดซื้อได้นั่นเองนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถใช้ราคาสูงของเขาณตรงนี้ครับกับราคาต่ำของเขาครับเป็นแนวต้านเพื่อเป็นจุดยืนยันอีกทีก็ได้ครับว่าตรงนี้เราควรตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองแล้วก็อีกทีหนึ่งกับในส่วนของจุดขายครับคือราคาของเขาเริ่มมีการเลยฮะทะลุขึ้นเส้นนี้ใช่ไหมฮะหลังจากทะลุขึ้นเส้นนี้เมื่อไหร่อะครับตรงนี้พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเฝ้าระวังได้แล้วครับว่าราคาของเขาเริ่มมีโอกาสที่จะย่อได้เพราะว่าเขาเกิดสัญญาณ overbought แล้วนั่นเองแล้วเราจะขายอีกทีคือในช่วงที่ราคาของเขามันมีการหลุดเส้น สีแดงหรือเส้นขอบบนนั่นเองนะครับ แล้วไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยฮะจุดเข้าซื้อของเราคือจุดไหนฮะจุดนี้ใช่ไหมฮะทำไมเราถึงเข้าซื้อในจุดนี้ครับเพราะณตรงแรกเลยฮะสังเกตได้คือแท่งสีแดงนี้ครับที่ราคาเขามีการย่อลงมาการย่อลงมาเนี่ยครับเขาหลุดแนวรับใช่ไหมฮะหลังจากเขาหลุดแนวรับนะช่วงนี้ครับตรงเนี้ยเริ่มตีเป็นสัญญาณของ over อะไรฮะ oversold นั่นเองหลังจากตีหลังเป็นสัญญาณของ oversold เรียบร้อยแล้วและราคาเขาครับสามารถ rebound แล้วกลับขึ้นมาได้นะจุดเนี้ยเราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับหลังจากเข้าซื้อราคาเขาไปต่อฮะไปต่อถึงช่วงนี้ครับราคาเขามีการขึ้นมารอบหนึ่งใช่ไหมฮะแต่เขาขึ้นมาอยู่ได้ไม่นานครับเขามีการหลุดลงมาตรงนี้พี่สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับเขาซื้อขายราคาเขาก็มีการย่อลงมา ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เข้าซื้อได้ไหมฮะ ที่จริงถ้าเกิดดูตามลักษณะของเขาก็สามารถเข้าซื้อได้ แต่ถ้าเกิดราคาเขาไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ก็คือตรงเส้นสีขาวของเขามันไม่สามารถทะลุได้ครับ เราก็สามารถเอาจุดขายนะครับ ในช่วงที่ราคาของเขามันมีการไม่สามารถผ่านได้ครับ เป็นจุดขายได้เช่นเดียวกัน แล้วเราเข้าซื้ออีกทีในช่วงนี้ฮะ เพราะว่าราคาเขาครับสามารถกลับมาทะลุขึ้นเส้นสีเหลืองได้ ตรงนี้พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้ หลังจากเข้าซื้อราคาเขาก็อยู่ในช่วงพักตัวสักแป๊บ แล้วถ้าเกิดราคาเขาสามารถทะลุเส้นสีขาวตรงนี้ได้อะครับ ตรงนี้เราก็มั่นใจแหละ แล้วก็มีโอกาสไปต่อได้ใช่ไหมฮะ และหลังจากที่ราคาเขาไม่สามารถทะลุเส้นสี แดงตรงนี้ได้อะครับ ตรงนี้เราสามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาอาจจะมีการย่อลงมาบ้างนะครับ แล้วตรงนี้ครับเราสามารถตีเป็นจุดซื้อได้นะครับทำไมตรงนี้เราถึงสามารถตีเป็นจุดซื้อได้ล่ะ เพราะว่าเส้นสีขาวของเขาอะครับที่ผมบอกเลยเป็นลักษณะของแนวรับฮะ เทรนของเขาตรงนั้นเขาอาจจะมีลักษณะของเทรนขาขึ้นนั่นเอง ตรงนี้เราก็มีโอกาสที่จะเข้าซื้อได้นะครับ แล้วก็ไป แล้วก็ยังสามารถถือต่อได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าราคาของเขายังไม่หลุดเส้นสีแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ครับที่ผม ซึ่งในกรณีนี้นะครับผมอะครับ ซึ่งจากตัวอย่างที่แล้วอะครับผมก็จะเอาตัวฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เราจะมาเป็นจุด Double Confirm หรือจุดยืนยันเพิ่มนะครับว่าตรงนี้เป็นจุดเข้าซื้อที่ชัวร์นะครับก็คือตัว Indicator อาร์ เอส ไอ นั่นเองนะครับที่ผมบอกเลยครับในบางช่วงของเขาอะครับถ้าเกิดเราเอา Indicator ฟังก์ชันอื่นมาช่วยในการดูอะครับมันก็จะถือว่าเป็นจุด Double Confirm ด้วยนั่นเองยกตัวอย่างเหมือนในช่วงนี้เลยครับจะสังเกตใช่ไหมฮะราคาของเขาสามารถกลับมาได้ครับแต่สังเกตตัว อาร์ เอส ไอ ของเขาเป็นชี้ขึ้นใช่ไหมฮะตรงนี้เราสามารถตีจุดเข้าซื้อได้เช่นเดียวกันเลยฮะตรงนี้เราจะขายใช่ไหมฮะเพราะว่าราคาเขามีการหลุดขึ้นมาแล้วก็สังเกตตัวเส้น อาร์ เอส ไอ ของเขาเป็นการชี้ลงอย่างเงี้ยครับเราสามารถตีเป็นจุดขายได้เช่นเดียวกัน เหมือนกันเลยฮะในช่วงนี้ฮะ ราคาเขาสามารถทะลุขึ้นมาได้แต่ตัว อาร์ เอส ไอ ของเขาเริ่มมีการชี้ขึ้นเราก็ตีเป็นจุดเข้าซื้อได้แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ฮะ ราคาของเขามีการหลุดเส้นสีแดงนะครับหรือลักษณะของแนวต้านมาบวกกับตัวเส้น อาร์ เอส ไอ ของเขาครับชี้ลงฮะตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นตีเป็นจุดสัญญาณ Double Confirm ว่าราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะย่อลงได้นั่นเองนะครับ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันครับเหมือนกันเลยฮะแต่อันนี้ผมจะเอาตัวฟังก์ชัน อาร์ เอส ไอ มาเป็นจุด Double Confirm นะครับราคาเขามีการย่อลงมานะเส้นสีเหลืองตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเลยฮะ Oversold ใช่ไหมฮะหลังจากย่อลงมาเขามีการ rebound กลับขึ้นมาเส้นสีเหลืองตรงนี้ครับเราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อตามที่ผมบอกนะครับในส่วนของเทคนิคหรือกลยุทธ์แบบ breakout นั่นเองแต่ถ้าเกิดเราเอาสัญญาณ อาร์ เอส ไอ มาดูเพิ่มอะครับลักษณะของเส้น อาร์ เอส ไอ ของเขาชี้ขึ้นไหมฮะเส้น อาร์ เอส ไอ ของเขาชี้ขึ้นนะครับตรงนี้เราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองหลังจากนั้นนะครับราคาเขาไปต่อได้ฮะ ไปต่อมาเรื่อยๆตรงที่จริงครับ ตรงนี้พี่ก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ ราคาของเขาอะครับ มันหลุดลงมาใช่ไหมฮะ จุดขายปุ๊บเราก็ถือไปเรื่อยๆฮะ จุดเข้าซื้อเพิ่มอีกคือช่วงไหนฮะ ช่วงนี้ฮะ ราคาของเขาอยู่ใกล้เส้นสีขาวแล้วก็ไม่ไม่หลุดอะครับ เราก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้ บวกกับจุดการันตีสักนิดนึงอะครับ คือตัวเวอร์ชัน อาร์ เอส ไอ ของเขาครับ มันขึ้นมาทะลุเส้น ห้าสิบ หรือโซนที่แข็งแกร่งตรงนี้เราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อเพิ่มได้นั่นเอง และจุดขายของเราอะครับ เราจะขายตรงไหนล่ะครับ เราถ้าเกิดดูกันง่ายๆครับ คือจุดนี้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ครับสังเกตเห็นได้เลยครับ ราคาของเขาเริ่มจะมีการหลุดเส้น อาร์ เอส โทษทีฮะ ราคาของเขาเริ่มจะมีการหลุดเส้นสี แดงตรงนี้และหรือลักษณะของแนวรับและถ้าเกิดสังเกตกับเส้น อาร์ เอส ไอ ดีๆครับ เส้น อาร์ เอส ไอ เขาก็เริ่มมีการชี้ลงแล้วนั่นเอง ตรงนี้เราก็สามารถตีเป็นสัญญาณขายได้นั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่าครับกับเทคนิคการหาจุดซื้อจุดขายแบบ breakout นะครับ เริ่มแรกเลยครับกับการหาจุดซื้อแบบ breakout ครับ เมื่อราคาของเขาชนเส้นล่างหรือแนวรับครับ แล้วเกิดการกลับตัวพี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้ และกลยุทธ์ในการหาจุดขายแบบ breakout ล่ะ เมื่อราคาของเขาทะลุเส้นบนหรือแนวต้าน แล้วเกิดการกลับตัวครับพี่ๆสามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับเน้นย้ำนิดนึงนะครับกับกลยุทธ์นี้นะครับ บางทีครับสัญญาณของเขาอาจจะไม่ได้มีความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่ๆสามารถเอาฟังก์ชันอื่นนะครับหรือ indicator อื่นนะครับมาใช้ในการประกอบควบคู่ด้วย เพื่อเป็นจุด Double Confirm ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นฟังก์ชัน ซี ซี ไอ อาร์ เอส ไอ นะครับหรือฟังก์ชัน โอ ซี ที นั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับตัวฟังก์ชัน Bollinger Bands นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ